นี่ก็คือ baby carrot นะครับ แล้วก็ทานได้สดๆ เด็ดหัวมันออกหน่อยนึง เดี๋ยวมันไปงอกรากในท้อง นี่ <laughs> นะ จะบอกให้ว่า เหมือนทานแบบ เหมือนกินแบบฝรั่งอ่ะ แล้วก็มีรสชาติเปรี้ยวๆ กินได้สดๆเลยนะ กรอบอร่อยมาก มาบ้านใหม่ หมู่บ้านสีชมพู เราพามา EP 2 ตรงนี้เป็นตลาดกลางหมู่บ้าน มีทั้งอาหารพื้นบ้าน ข้าวเหนียวปิ้งอร่อยๆแบบนี้ ร้านก๋วยเตี๋ยว ค้าขายของชำเยอะแยะเลยตรงนี้ นี่ฝากด้วยร้านน้องจิ๊บนะครับ ที่บ้านใหม่ร่องกล้า หรือหมู่บ้านสีชมพูนั่นเอง